วันนี้เป็นวันหยุดประจำชาติของญี่ปุ่น แล้วก็มีความสำคัญคือวันเคารพผู้สูงอายุของญี่ปุ่น วันนี้มีที่มาอย่างไรลองมาฟังกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ วันนี้กับวันพรุ่งนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นวันหยุดประจำชาติ โดยวันนี้มีความสำคัญคือเป็นวันเคารพผู้สูงอายุของญี่ปุ่นครับ วันนี้เราก็จะมารู้จักที่มาของวันนี้ไปด้วยกันครับ วันเคารพผู้สูงอายุในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเคโรโนฮิ เคโรโนฮิ วันแสดงความเคารพต่อผู้สูงอายุ ซึ่งปัจจุบันกำหนดให้ตรงกับวันจันทร์ที่สามของเดือนกันยายนครับ ส่วนความสำคัญของวันหยุดนี้ก็คือ เขากล่าวไว้ในกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับวันหยุดประจำชาติของญี่ปุ่นว่า เป็นวันเคารพผู้สูงอายุ ซึ่งมีจุดประสงค์ก็คือเพื่อเคารพผู้สูงอายุผู้อยู่ในสังคมมาเป็นเวลานานหลายปี และฉลองการมีอายุยืนยาวครับ ส่วนที่มาของวันเคารพผู้สูงอายุหรือว่าเคโรโนฮิเนี่ยก็เริ่มจากที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดเฮียวโงะทางตะวันตกของญี่ปุ่น โดยในเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้มีการจัดงานเคารพผู้สูงอายุ ซึ่งเรียกว่าเคโรไก ในวันที่ สิบห้า กันยายนครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาถือว่าคนที่อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปก็ถือว่าสูงอายุแล้ว แล้วก็จะมีสิทธิ์เป็นผู้เข้าร่วมงานเคารพผู้สูงอายุนี้ แล้วก็เรียกวันเคารพผู้สูงอายุที่จัดงานเนี่ยว่าวันผู้สูงอายุตรงๆเลย โดยใช้คำว่าโทชิโยริโนฮิ โทชิโยริโนฮิ โดยคำว่าโทชิโยริแปลว่าผู้สูงอายุ เป็นวิธีการเรียกผู้สูงอายุแบบค่อนข้างสุภาพครับ ในตอนนี้เนี่ยวันผู้สูงอายุหรือว่าโทชิโยริโนฮิเนี่ยเป็นแค่การฉลองเฉยๆ ยังไม่ได้มีการกำหนดเป็นวันหยุดประจำชาติแต่อย่างใด ก็เพราะว่ามันเริ่มมาจากแค่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเล็กๆในจังหวัดเฮียวโกะนั่นเองครับ ต่อมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด มีการกำหนดให้วันเด็ก หรือภาษาญี่ปุ่นว่าโคโดโมโนฮิ โคโดโมโนฮิ แล้วก็วันบรรลุนิติภาวะ หรือภาษาญี่ปุ่นว่าเซจินโนฮิ เซจินโนฮิ เป็นวันหยุดประจำชาติตามกฎหมาย วันหยุดแห่งชาติครับ แต่วันผู้สูงอายุนั้นยังไม่ได้รับการกำหนด ต่อมาสภาสังคมสงเคราะห์ส่วนกลาง หรือชื่อปัจจุบันก็คือสภาสังคมสงเคราะห์แห่งชาติญี่ปุ่น ได้กำหนดให้วันที่ สิบห้า กันยายนเป็นวันผู้สูงอายุ หรือโทชิโยริโนฮิ และกำหนดให้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน เป็นสัปดาห์แห่งผู้สูงอายุ หรือว่าโรจินชูกัง โดยคำว่าโรจินในที่นี้ก็แปลว่าผู้สูงอายุเหมือนกัน จนกระทั่งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ได้มีการทบทวนแก้ไขกฎหมายวันหยุดแห่งชาติ แล้วก็มีการกำหนดให้วันที่ สิบห้า กันยายนเนี่ยเป็นวันหยุดประจำชาติด้วยครับ แล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อจากวันผู้สูงอายุหรือว่าโทชิโยริโนฮิ เป็นวันเคารพผู้สูงอายุหรือเคโรโนฮิ แล้วก็ได้เป็นวันหยุดประจำชาติครับ ต่อมาเมื่อปี สองพันเอ็ด ก็มีการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับวันหยุดมากมายของญี่ปุ่นที่กระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย ซึ่งเขาเรียกการแก้ไขกฎหมายนี้ว่าการแก้ไขกฎหมาย Happy Monday ครับ ก็คือเขาจะพยายามเลื่อนวันหยุดที่กระจายอยู่กลางสัปดาห์ให้ไปอยู่ตรงกับวันจันทร์ จะได้มีวันหยุดยาวเสาร์อาทิตย์จันทร์ครับ เขาก็เลื่อนวันหยุดต่างๆให้เป็นวันหยุดยาวต่อเนื่อง โดยวันเคารพผู้สูงอายุก็เลื่อนไปเป็นวันจันทร์ที่สามของกันยายนทุกปีครับ นี่ก็เป็นที่มาของวันหยุดวันนี้วันเคารพผู้สูงอายุ หรือว่าเคโรโนฮิครับ ใครที่มีญาติผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย ก็ลองหาซื้อของขวัญดีๆไปให้ก็ได้ แต่ถึงแม้ไม่ได้ซื้อของขวัญอะไรไปให้ การไปพบหน้าก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับ เอาล่ะครับ เรามาทวนคำศัพท์ในตอนนี้กันหน่อยดีกว่า เคโรโนฮิ เคโรโนฮิ วันเคารพผู้สูงอายุ โทชิโยริโนฮิ โทชิโยริโนฮิ วันผู้สูงอายุ โทชิโยริ โทชิโยริ ผู้สูงอายุ โรจิน โรจิน ผู้สูงอายุ โคโดโมโนฮิ โคโดโมโนฮิ วันเด็ก เซจินโนฮิ เซจินโนฮิ วันบรรลุนิติภาวะ ถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม คำและสำนวนครับ อย่าลืมติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็ติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify และ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตะไอมาโช สวัสดีครับ